สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่ได้เครื่องในมาครับ เครื่องในรวม มาต้มครับ ต้มใส่เพี้ยครับ แล้วก็เฮ็ดแจ่วขี้เพี้ยขมๆ จ้ำครับ แซ่บอำลำ เครื่องในรวมครับ งัวครับ งัว ได้ไส้ครับ ไส้ แล้วก็ตับ ม้าม แค่นี้ครับ เป็นอย่างไม่รู้ มีปอด 30 กีบ มีขั้วตับครับ ผมซื้อมาเมื่อวาน แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ด ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ฟรีซไว้ มาแช่น้ำครับ จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ ต้มก่อนครับ ต้มก่อนละ พอมันหดจักหน่อย แล้วก็เอามาหั่นครับ หั่นแล้วก็ต้มต่อครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือด เอาข่าตะไคร้ลงไป เดือดแล้วเอาเนื้อลงเลยครับ เดี๋ยวถ้ามันใกล้สุกจักหน่อยนะครับ มาหั่นครับ หั่นแล้วก็ต้มต่อ ปรุงเครื่อง หั่นตอนนี้มันหั่นยากครับ มันนุ่ม ใส่เพี้ย อันนี้ม้าม ตับนี่ใส่ทีหลังครับ มันจะแข็ง ขูดขี้เพี้ยครับ ขูดเพี้ย ใส่เกลือครับ ต้มเพี้ยครับ ขูดเพี้ย เพราะมันเป็นกากครับ เป็นกาก นี่ใส่เป็นกาก กี้ไฟแฮงครับ ปูมครับ เห็นบ่พี่น้อง ไฟแฮงปูมขึ้นเต็มเลย เป็นกากครับ เป็นเพี้ยแก่ มาต้ม แต่ผมชิมเบิ่งแล้วขมครับ ขม ขมอยู่ มันเจ้าซื้อมา มาต้มบ่ขมนะครับ ผสมน้ำหลาย มันขมอยู่ เป็นเพี้ยแก่ครับ เป็นกาก ต้องมาต้ม ต้มมาเคี่ยวครับ ต้มใส่เกลือ ครับ พอแล้วครับ ต้มพักนึงแล้ว นี่เราก็ต้มเสร็จแล้วครับ แต่ว่ามันบ่สุกดีนะครับ สุกแล้วครับ แต่ว่ามันบ่เปื่อย บ่นิ่ม เราสิมาหั่นครับ หั่นแล้วไปต้มใหม่ครับ ครับ ครับ หั่นแล้วครับ หั่นแล้ว ได้ถ้วยเดียวนะครับ ครับ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ จะได้หม้อน้อยนึงครับ ครับ เดี๋ยวรอให้มันสุกแล้วรอกินพร้อมกันครับพี่น้อง ต้มเครื่องในรวมครับ รอกินพร้อมกันครับ รอให้มันสุกก่อนครับ เดี๋ยวเรามากรองขี้เพี้ยครับ ขี้เพี้ยที่เราต้มนะครับ ไฟมืด เริ่มค่ำแล้วครับ หน้าหนาวค่ำไปครับ ครับ แต่ขี้เพี้ยมันบ่มีขี้เพี้ยอ่อนนะครับ ขี้เพี้ยแก่ แต่เราต้องการความขมความหอมของขี้เพี้ย เราก็ต้องมาอุมาต้มก่อนครับ แล้วก็มากรองครับ เนี่ยมันเข้มข้นครับ เป็นหญ้าครับ หญ้า เนี่ยต้มใส่น้ำใส่เกลือ ครับ จะเป็นขี้เพี้ยแก่ครับ เนี่ย ถ้าเราใส่หมดนี่ โอ้โห เห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง หญ้า ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เป็นขี้เพี้ยแก่ แต่มันก็หอมดีครับ หอมแล้วขมครับ แต่มันเป็นกากก็ต้องมาต้มแล้วมากรองเอาครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขี้เพี้ย ตุ๋นได้สักพักแล้วครับ เดี๋ยวตับลงนะครับ ตอนนี้มันจะสุก มันนิ่มแล้ว
พี่จุกไหมคะ
โอ้ ตับ
ค่ะ พอดี
ตับ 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 ตับ
งานเบาะของคุณสิงห์อะค่ะ หนูขอ
ตับ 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 ตับ
เปลี่ยนเป็นที่ปั๊ม ปตท. สี่แยกโตโยต้าได้ไหมจ๊ะ จ้ะ ที่มี KFC อะจ้ะ ใช่จ้ะ
ตับ ตับ
ถ้าพี่มาพี่โทรหาหนูเบอร์นี้ได้ไหม เพราะว่าหนูไม่อยากเอาเข้าไปบริษัทเนาะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เออ ปั๊มโตโยต้านะจ๊ะ ตรงที่มี KFC อะ
ปั๊ม ปตท. ครับ กี้ใส่ตับไปด้วยครับเนาะ นี่ผมลืมครับ อุบิเหตุครับ ใส่ตับไป ใส่ตับ มันไม่ต้องตุ๋นครับ ใส่ทีหลัง ใส่ตับไป เพราะว่ามันมีปัญหา อุบิเหตุน้อย นิดเดียวครับ เอาใส่ขี้เพี้ยเลยครับ เพราะว่าเราตุ๋นมาเครื่องในมาพอสมควรแล้วครับ มันสินุ่มแล้ว ใส่ขี้เพี้ยครับ แต่บ่ใส่หมดนะครับ พอเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยนะครับ เดี๋ยวไปจักหน่อยครับ แจ่วเพี้ย หอมแซ่บๆ ครับ แล้วก็ตุ๋นต่อไปครับ เอามาปรุงเครื่องครับ เพราะว่าต้มตอนแล้วน่าจะนุ่มแล้วครับ รุ่นใหม่เนาะ คนรุ่นใหม่มันต้องมีรสดีใส่ด้วยครับเนาะ <laughs> แต่ดูคนรุ่นเก่าบ่มีรสดีแล้วครับ โอ้ ยุงกัดแขน ตบยุงแล้วครับ ยุงครับ ยุง ยุงหลาย ครับ รสดีครับ ใส่เป็นก้อนเลยครับ บ่เป็นคนอร์เนอะ รสดีครับ ให้มันชื้น แป้งนัวครับ ใส่ไป แซ่บๆ หลายแซ่บหลาย ปลาหน่อยครับ ครับ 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 เบาแก๊สจักหน่อยครับ ต้มเนื้อ ต้มเครื่องในเนี่ยมันบ่ยุ่งยาก มันหอมอยู่แล้ว หอม มันบ่คาว หอมแซ่บอยู่แล้ว อยู่ที่เฮาสิต้มนุ่ม ต้มบ่นุ่ม ต้มแล้วแต่เฮาสิต้มครับ แต่รสชาติมันแซ่บอยู่แล้วครับ ชิมครับ ขมอำลำ ลำครับ ขาดเค็มหน่อยนึง ขมอำลำบ่เท่าใดครับ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดแจ่วครับ เฮ็ดแจ่ว ใส่เกลือหน่อยครับ พอต้มอยู่แล้วใส่เกลือเม็ดครับ อันนี้ใส่เกลือป่นครับ ครับ เกลือป่นต้องให้ใส่ครบครับ เกลือเม็ด เกลือป่นต้องให้ครบ ถ้าขาดนี่ก็ต้องใส่น้ำปลาครับ ต้มอีกสักพักครับ โอ้ เดือดปุดๆ เลยครับ ครับ ชิมจักหน่อยครับ ชิมรสชาติจักหน่อย โอ้ แซ่บๆ ลำขนาด ครับ เดือดปุดๆ เลยครับ เสร็จแล้วครับ โอ้ ควันฟ้า ฟ้า ฟ้า ครับ เรากินนำกันครับพี่น้อง ต้มเครื่องในรวมครับ หั่นหอมครับ หอมป้อมครับ ผักชีครับ หอมจีน ต้นหอมครับ แจ่วเพี้ยครับ แจ่วเพี้ย
อันนี้ขี้เพี้ยเอา ต้มแล้วครับเอาอูแล้ว เอามากรองเอาแต่น้ำมัน หอมใช่ครับ ดีครับดี ดี ขมๆเลยครับ ดี นี่น้ำจิ้มเนื้อวัวพรพันธุ์ ใส่ครับ เพียแล้วใส่ดีครับ ขมๆเลยครับ ขมตายเบาเรื่อง แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พริกผงพริกป่น โอ้โห ครับเผ็ดนะครับทีเนี้ย โต๊กเลย เผ็ดแซ่บๆ เข้มข้นเลยครับ หอม ขมตายเบาเรื่องเลยครับ เข้มข้นนะครับ ปลาหมดพอดีนะครับ บ่ได้ใส่ เกลือใส่ จืดจักหน่อย เกลือใส่ เม็ด จะป่น ครับ ลองกินพร้อมกันครับพี่น้อง